เดิมให้หมดก่อนแล้วค่อยจะเปิด
เดี๋ยวต่อจากคลิปที่แล้ว
ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ
ขี่บ่ไหวดอก เพราะว่าเขาบ่จอด บ่คุ้ม เขาต้องซื้อรถกอล์ฟ
แล้วเขาก็จอดเบิ่งเอง
แม่น พาน้องบิวซี่มาเบิ่งสัตว์ เบิ่งของฮิปโปแคระ เดี๋ยวส่งไปให้แม่อันเบิ่ง เขาสวนกวาง
อยู่เนี่ย
รอซื้อรถกอล์ฟอยู่ไง บอกว่าตื่นแต่เช้าๆ อ่ะ
ต่อไปไหนลุงก็มาปลุกตอนตี 5 พอดีนะ พวกหนูเลย
อ๋อ
เต็ม ตอนนี้เราจะมีรับคิวอยู่นะคะ ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ เดินเที่ยวสองจองคิวที่ 2151 ค่ะ
เอาเต็มคือบ่เบิ่งรูปพุ่น นั่งเฮ็ดตา ตาสลอน
รอรถ
รอรถ ย่างบ่ไหวดอกตา ขี่รถอันกับเพิ่นก็บ่จอด บ่เอาคุ้มอีกเฮา
เปย์ค่ะ เห็นไหม
นั่งรอรถกอล์ฟ เอาอันนี้ไปทางไหนเนี่ย คนก็สิรอเต็มเลยแหละ เอาเบิ่งครับ คนหลายคักบ่ หน้ารถกอล์ฟไปยังได้เข้าแถวเนาะ รอคิว อันใดก็ได้ ใบขับขี่ ค่ารถกอล์ฟผู้ละ 100 พุ้นน่ะ 100 กว่าบาท ฮะ แพงๆ มาเนี่ย คำแมงหมดแล้ว ฮะ เอาให้เพิ่นพุ้นน่ะ เอาให้เพิ่นพุ้นน่ะ นี่แหละครับมัน
อันนี้แหละ อากีนั่งขี่ เชือกขี่เลย
เอา
เสร็จไว้แล้วมาจำคืนนะคะ
ตากล้อง บอลถ่ายแล้วก็ปิดด้วยนะ ไปยังครับอ่ะ
มึงอยู่นี่
เอา
ต่อไปก็จะเข้าไปดูสัตว์นะคะ
ตัวนี้จะเป็นทหารหินล้านปีนะครับ ตัวนี้เป็นคิงคอง
คิงคอง
กี่ชั่วโมงนี่ป้า
ชั่วโมงละ 700
ทำไมมันก็แพงวะ เอ้ย ทำไมมันก็สอง
นะคะ จะเดินทางไปเบิ่งสัตว์นะคะ อันหมูเด้งนะ เพิ่นว่าเด้งนะ มันเด้งแบบใดนะคะ อยากเบิ่งก็เลยมาเบิ่ง ตรงนี้คืออะไร
โก้
ไปเลย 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 เคยเห็นแล้ว
เคยเห็นแล้ว
ทางเขา
เอาแล้ว ชุดนี้มันเคยเห็น เฮ้ย โตนั่นหลายๆ
ไปไหน ไปไหน ไปไหน
อย่างวะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ฮะ ไปไหน มันขาดตก
มีโอหางแมว
เดี๋ยว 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 ตอนนี้ก็
อันนี้หมีหมา
สถานีหมี
ไม่ได้ตัวมันหมีแล้ว
ใส่หมี
หมีควายหรือหมีหมา หมีควายเนี่ยมัน
จอดหมีก้อนเนี่ยมันหลายหม่อง
อันนั้นหมีหมา
ลงไปดูนะคะ
ลง คุณเอานกเห็นบ่
นกกระสา
เห็นแล้ว
จอดแล้วนะคะ ก็จะมีนก คนละขับ
ไปเบิ่งหมีก่อน
มา ไปเบิ่งยัง ไปเบิ่งไป
พี่ พี่
แล้วมีบ่าย 3 เออ บ่าย 3
หมีอะไรนะ
เนี่ยพี่อะ
หมีหมา
มันกำลังจะเล่นน้ำหรือเปล่า กำลังจะลงน้ำ
หิวน้ำตัวนั้น มันสิลงมากัดคน
กินน้ำ
เออ มันสิกินอาหาร
กินน้ำ
ปลาก็มี
ว่ามันสิกินอะไร
โอ้ หมี
มันมาแล้ว มาแล้ว
มันนอนเลยนะ
นอนเล่นนะ
สิลงน้ำจะได้แต่ไหน สิลงน้ำเด้ เอาถ่าย ถ่าย ถ่าย
มันฮ้อน มันฮ้อน
ไม่ให้ความร่วมมือเลย ดูตัวนั้น
ตัวนั้น ตัวนั้น
ปูน มันงามชิบหายเลยว่าหมีตัวนั้นนะ
อุ้ย มันยิ้ม
พอไปเบิ่งตัวนั้น
ไป
สิโดดน้ำสิเด้
มันสิลงน้ำ กำลังหาตรงลง ตรงนู้นก็มี ไม่ลงเนาะ
ตรงนั้น
ท้ายติดดีนะ
มันก็หันมา มีอยู่ตรงขามบ้านเขาเด็ก
เห็นไหม
ปลา
อุ้ย ปลา น่าจะกินปลาเหรอ
เออ มันจะกินปลา
น่ะปลา
หรือเปล่า
น่ะปลา
นกนี่ยังมันไกล
ปลาปะ
โอ้ คนพอเบิ่งตัวนั้น มันลงมา
มุมนี้ก็จะเป็นพวกไก่ พวกไก่ พวกสัตว์ ไก่ต่างๆ และไก่ต่างๆ มันมี โอ้ มันก็ไปตัว มันก็ไปได้ตัว
เจ้าก็แอบเพิ่นนี่เนี่ย แอบไปเพิ่นนี้
โอ้
กลับมาหับมัน กลับมาหับมันเลย
โอ้ย มันแคบเนาะ คุณน่ะ เราไปจอดไว้ตรงนี้แล้วก็ย่างมาเบิ่งสิ มันออกได้อยู่แม่นเด้อ
ออกบ่ได้ มื้อนี้บ่ได้ออก แค่บ่ดูนกกินกับขา
โอ้ย มีแต่ไก่แก่ล่ะหลายๆ อยู่เนี่ย เนี่ยทางออกอะ เห็นบ่เนี่ย เขาให้ออกนี่มันได้สิ
เออ เขาจะได้มาออกมา
มันออกได้บ่เนี่ย โอ้ เขาบ่ให้ออกสิวะ
ออกได้ รถเข้ายาว ห้องน้ำอยู่แถว ห้องน้ำมีอยู่หรอ
ไป
ตัวนู่นน่ะ
ไป ไปเบิ่ง โอ้ เป็นฝูงเลยวะเฮ้ย มึงไปนั่งเสาอีหยังวะ ให้มันนั่งเสาวะ เฮ้ย มันนั่งเสา หมู่พวกเขากิน พุ้นน่ะ
นี่ลุงกูมาถ่ายมัน
มันน่ะนั่งเสายังมา ไปใกล้ๆ มันนู่นนั่งลงนี่บิ๊ก เอ้ย มันหน้าตาคือกันนี่เว้ย หน้าตาคือกันวะบิ๊กอะ เฮ้ย กูลังกูตังที่ โอ้โห มันคือยังหนูพุกเถอะวะ
มันเป็นหนูแพะแบบยักษ์ไง มันเล่นน้ำเป็นแต่
มันเล่นน้ำ
อันนี้ของไผนี่ ที่ว่ามันเขามันทิ้งไว้
ถังขยะมันก็มีอยู่
อันนี้อุรังอุตังมันไว้เขา อันนี้สถานีแรดครับเนี่ย
เอาน้ำไว้
เอา เด็กๆ ก็จะชอบใจครับ
คืออะไรอะ พอเบรกมือขึ้นนะ โปตามพวก โอ้ เด็กไป น้องบนขึ้นอยู่จ้ะ
ไปต่อนะครับ ก็ได้ 20 บาทครับ 20 บาท
บ่มีตังค์
ไม่มีตังค์ขึ้นฟรี
บ่มีตังค์ขึ้นฟรี คนชอบแรด
ตอนนี้ถึงสถานีคนชอบแรด
เดี๋ยวเนี่ย
ทีมงาน
ชอบแรดเลยสิ
อุ้ย
อ๋อ มันเล่นอันนั้น มันเล่นยิมนาสติก
เล่นผาดโผนเลย
เฮ้ย
ดูลองไปเฮ็ดดู
อุ้ย มันก็ของคุยดีเถอะว่า นี่คือสมบูรณ์แท้
ครับ ออกคลิปสัปดาห์หนึ่งมาพอดีตัวใหญ่แล้ว
ตัวมันใหญ่แล้ว
ว่าจะเป็นตัวใบแท้ใหญ่
30 ถึง 50 ปี
ลูกมันด้วยหน่อยไหนวะ
อันบักฮิปโป
ลูกหาย
เดี๋ยวมันก็ใหญ่ เห็นจระเข้ป่ะ
เหมือนตัวผู้ได้นี่ไหม โอ้โห
ฮิปโป
เอาน้ำใส่บ่หลายเนาะ
ไป คนแม่
อุ้ย นี่ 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 ขยับ ขยับ
ตัวนี้ติ อันนี้เขามานำเบิ่งอยู่เนี่ย ไปเบิ่งหมูเด้งป่ะเนี่ย โอ้ย เด็ก
โชว์หน่อย โชว์หน่อย ว่าเด็กๆ เด็กๆ กรี๊ดใหญ่เลยค่ะ มันเพิ่งออกมานะคะ อันนี้หมูเด้งไหมคะลูก ใช่หมูเด้งไหม ใช่ตัวนี้ไหม
ดังนะ ดังนะ
เอาออกมาโชว์หน่อยเลย บางคนก็ไม่เห็นนะคะ ไปหลบมุม เขาร้อนค่ะ
เด็กๆ ชอบใจมันไงเลยฮิปโป มันมาแล้ว มาใกล้แล้ว มันเห็นคนแล้วมันตื่นแล้ว
อ้วนจ้ำม่ำเลย แดดแดด เดิน อ่ะ เดินมาแล้ว
เอา จุกรู บายบายหน่อยเด็กๆ เลย เย้ โอ้โห ฮอดพี่น้อง ระหว่างการเดินทางเข้า อ้าว นี่เอกนี่
ตุ๊กตา
ฮะ โอ้ย บ่แม่น บ่แม่น
ใจเย็น ไปอีก ไปอีก
ไม่ยังไง
นี่เขาเบิ่งอีหยัง
โอ้ ฮิปโปคือกัน
นี่ไง
อันนี้ฮิปโปโปเต อันนี้ฮิปโปธรรมดา
เห็นตัวฮิปโปโปโตมัส
อันนี้ตัวธรรมดา
ฮะ ธรรมดาสิ
ธรรมดา
เดี๋ยวรถมันมาจอด
คุณเนี่ย ตัวแง่มเลย
ตัวธรรมดา นี่ตัวธรรมดา
อันนี้ฮิปโปธรรมดาสิ
อันนี้ตัวธรรมดา
โอ้ ตัวใหญ่ค่ะ โคตรเปียกอยู่พุ่น
ไปก็เห็นปะเนี่ย มันมีอย่างกระจอกเทศกับมีนกกระจอกเทศ
ไปครับ ลุยต่อเฮา
เออ อยากไปแพนกวินมาแสดง วันนี้แบบแพนกวินแบบยาง
นี่เด้ ของมันอยู่อะ
สกายวอล์ก ไปบอกสกายวอล์กนะ
เนาะ
เนี่ย ตอนย่างอะ
อากาศพี่น้องเอ้ย
ไหวดอก
ร้อนมาเลย ไปดีนะครับ ไฟอ่านหมด
ได้อยู่ค่ะ
โอ้ เบิดแฮง เบิดแฮง ขึ้นโน่นครับ
อยู่ซอยกัน อยู่ซอยกัน
เออ ไป
แม่
พ่อก็บ่ขา ครบคนบ่ล่ะ
ถามวิธีมาบ่
มีจิงโจ้
นี่นะ เข้าไปได้ดีแล้วนี่ นี่นะ บ่แม่น
ออสเตรเลีย
สถานีต่อไปก็คือ
ออสเตรเลีย สถานีออสเตรเลีย
ตอนนี้ ออสเตรเลียแล้วบ่นี่
จากออสเตรเลีย
เฮ้ย อีหยังละมา
ไปถ่ายรูป
ไม่ใช่
ไปถ่ายรูป
คืออะไร อ๋อ ถ่ายรูป
ยังนี่ คิงนี่
เอาย่างไปยังทาง
อีก 10 เมตร ลงไปเบิ่งแม่
บ่ฮอด
นี่ยังมันตัวยังนี่
จังหน่อยเบิ่ง
ยีราฟคอยาว
จังหน่อยถ่ายรูปไหม ไปไหม ไปเบิ่งไป หากันยังไปเบิ่งเร็วๆ โอ้ หาจอดหม่องมัน
มันเงียบ ไปเลย ไปเลย
สิมีสัตว์ที่เพิ่นโชว์เบิ่งนี่ล่ะ
เต่าสุคาต้า ไอ้เป้ย
อะไร
เฮ้ย เต่าสุคาต้า
แค่ โอ้ย ได้เบิ่งแล้ว ลงบ่ ลงไหมเด็กๆ บ่ลงสิได้ยาวเลย
ลงกับไปต่อ
โค้งอันตราย
โอ้ย มีงูด้วย มีงูพร้อมเห็นบ่ล่ะ
อยากเบิ่งงู
อยากไปเบิ่งงูอ่ะ อยากดู
มันบ่มีดอกงูน่ะ มันทำท่าซื่อ ทางโค้งครับ ลงเขาบ่นี่
งูที่หายาก
ทุ่งเนี่ย มันได้มียีราฟพวกกวางพวกหยังไง
เอาแต่
เฮ้ย เอาหยิบไปดูแกะภูเขา
เฮ้ย มันสิมีกวาง เขาสิได้ให้อาหาร
โอ้ ลงหม้อเด้อบาด
ไอ้ดูได้จำทางนี้แหละ
ไป เฮ้ย เขาจะไปเบิ่งแกะ
เขาสิได้ให้
แกะภูเขา
อยากเบิ่งงู
งูมีดอกไอ้บ้า
อีแร้ง ระวังอีแร้ง พุ่นน่ะ
หวยน้องมีเด้อ
ดงอีแร้ง
อะ ดงอีแร้งอะ
มาเลย มาเลย เราไม่กลัว เราใส่หมวกอยู่
<laughs>
ดงอีแร้ง
ดงอีแร้ง
ไม่ใช่หรอ
เร็วๆ เขา
เนี่ยนะ อีแร้งอะ ตัวน้อยเด้นี่ เดี๋ยวมันกินคนกินหยังอะ
นี่นะ
ตะกี้มันก็หลายอยู่นี่ อยู่เขานี่
มันบินตาม
แล้วสมัยนั้นมันหลายกัน
มันตายหมดหรือเปล่า
บ่หาเบิ่ง
มันก็ตายมันก็หนีแหละอีแร้ง
เฮ้ย เม่น
เม่น เม่น เม่นยักษ์
เฮ้ย
นี่พ่อ
เม่นใหญ่
น่ะเม่นน่ะ
อันนี้ดงเม่นครับ
คอยาวเนาะ เออ เม่น เม่น เม่น
เนี่ย เนี่ย อยู่นี่
บีลองลงไปให้มันแทงดู
มันได้ฉีดขนใส่แล้ว
กับแม่ฉีดขนใส่ เออว่ะ เห็นเม่นแล้วแม่งก็ถามหาเม่นที่มันหายในกรงอ่ะ
โอ้ย เหม็นขี้
มันก็ขี้ลงมานี่แล้ว อีแร้งเนาะ มันกินสกปรกตัว ซากสัตว์ซากคนเนี่ยมันกินเบิดแล้วอีแร้ง
คน
มันกินเบิด
อีแร้งเนาะ มันกินได้
เหยียบแล้วนะ
ตอนนี้บักเตี้ยคือ นี่แหละบ้านลุงอยู่นี่แหละ นี่สวนสัตว์ เอ้ย เลียงผาดิ โอ้ แม่นอีหลีว่ะ
เลียงผาดิ
เออ
โอ้ ดูขนมันดู ขน โอ้ ดูขนมันดูนะ
เลียงผา เป็นสัตว์ที่รักษาคนได้ รักษากระดูก เลียงผา มันโดดเข้ามา มันก็ขาหัก มันก็แล่นได้ หม่องนี้ยังคือเก่าอยู่นี่เว้ย เลียงผาแบบมีเขาครับ นู่นน่ะ เลียงผาน้อย มันเก่งแต่เด้เลียงผานี่
ไปดู ไปเบิ่งเลียผา
เบิ่งเลียผา
เดิน
เบิ่งแค่เนี่ย ไอ้สัตว์ ลงบ่เป๊ะ
เนี่ยไปเบิ่งกวางแท้เด้
มาดูไปย้ายดูเนี่ย
แซ่บบ่ มานี่ดู มาจับดูจักหน่อยดู เจ๊
หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว
ได้ล่ะ ดีไหม เบิดแล้ว ยาเบิดแล้วติ เอาถ่ายลงดู ถ่ายลงดู ดูกับมัน มา มา มา
ดูมันไปหนาโคตรเยอะเลย
เดี๋ยวพ่อมาดู
ไม่กลัว ไม่กลัว ไม่กลัว
นี่ กินนี่นะ
ไม่เป็นไร
นี่นะ
ให้ ให้
ให้ เร็ว นี่ก็ไป
ปล่อย ปล่อย ปล่อย
เดี๋ยวเอายืนใกล้ๆ ยืนใกล้ๆ กิน
เขากินทุกอย่าง
กิน อย่าโตมันเห็นกินเยอะ เยอะ กิน กินเนี่ย มานี่ มาใกล้ๆ พ่อมา ใกล้ๆ
ค่ะ
เป็นไง เพื่อนกันเนี่ย นี่ เดี๋ยวกินไปดิ
เอ้า ไม่กิน
อ่ะ บ่กินนะบ่า
กิน เปรี้ยวปาก
แต่มันดีดนะครับ เด็กๆ ดีด
มันเลือกกิน อันนี้บ่กิน
กิน มันกินกัน ไป อ้วนไปใกล้ๆ มันมาเลย
ให้ผม
ไป ไป เร็ว ใกล้เวลาแล้ว
มันดมแล้วมันก็บ่กิน
นี่ล่ะ เขาจะเอิ้นว่าเขาสวนกวาง กวางนี่บักหลายเลย โอ้ ก็ตัวใหญ่นะว่ากวางพวกนี้เนาะ แต่ว่าบ่คือเขาใหญ่ เขาใหญ่มันเป็นสัตว์ของป่า อันนี้มันเป็นเลี้ยง มันก็เป็นจังซี่ล่ะ
มันเลยเรื่องคน
เออ มันก็เรื่องคน มันบ่มีโตนั่นเด้
ไอ้เป้ย
คอมันบ่บาดคือยังอยู่เขาใหญ่เด้
นั่นน่ะเห็นป้าย เห็นป้ายวาง
ไป เรียบร้อยครับสำหรับทริปนี้ พาทีมงานไป ทิ้งขยะเก็บขยะแล้ว ลาแล้ว เขาสวนกวาง
กลับบ้านเหรอ
ไปเขื่อนอุบลรัตน์ต่อไป ไปล้างมือก่อนไป
ไว้จับหยัง
เอ้า บ่สัมผัสหยัง ไป พี่ ไปพี่ลูก ไปยังกัน เออ ทีมงาน ทีมงานคนน้อย ทีมงานคนน้อยครับ